เต็มเต็มมาสองหมื่นนะเพื่อนสามหมื่นแล้วตอนนี้อุ้ยสามหมื่นสี่ครับ ได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้มาเจอกันกับเกมม้าใหม่ ในตำนาน วันนี้พาทุนมาที่ สองพันนั้นเพื่อน คือกะว่าจะมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลย เริ่ม bet ร้อยเลยแล้วกันขี้เกียจหา bet แล้วไม่รู้จะเล่น bet อะไรเหมือนกัน เออ bet ร้อยไปเลยจ้ะยี่สิบหมุนวันนี้ บวกไม่บวก เขาว่าเกมใหม่กำลังเอา เอาก็เอาดิก็มาดิครับผม อึ๊บอ้าว อึ๊บอ้าว อึ๊บอ้าวฮาวายเอียน ฮาวายเอียนเอาอือหือฮาวายเอียนเอา มีวายโอ้โห วายอะ วายอะ ฮาวายเอียนแกคืออะไรแกคืออะไรฮือ เออไปหน่อยเพื่อนวาย มา ฟึบเออวายไปเต็มคาราบึ้ม โอ้โห วายวายวายนี่มันกระเทยนี่วะ เออไปหน่อยหน้ากงหน้ากากหน้ากากเออไปหน่อยวายทำงานเรื่อยๆเพื่อนเอออย่ารีบไปเพื่อนมาอีกนิดนึงเพื่อนลูกจอกลูกเจี๊ยบก็เอาเหอะแต่ แม่ ยังดีนะ ยังได้ช็อตนี้ไม่งั้นนี่วืด bet ร้อยมีวืด bet ร้อยมีวืด ปึ๊บไปอุ้ยสวยปึ๊บไป ปึ๊บไปเอาได้อยู่ไปปึ๊บอีกปึ๊บปึ๊ดไปอีกทีนึงอีกทีนึงปื๊ดไปอีกทีนึงอีกทีนึงปื๊ด แม่ เอาโธ่เอ้ยไปโอ้ยมีกำลังใจหน่อยอย่างนี้ อย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อย scatter มาพอพอมพอมแพมแพมบรมแบรม ปลงแมลงมา <laughs> scatter มาสองตัวมันต้องมี scatter ดิ บวกเพิ่มไปเป็นสองร้อยนั้นเพื่อนนะวันนี้ขอใส่เลยแล้วกันสำหรับเกมนี้ ยังไม่มาว่ะ สำหรับเกมนี้ขอใส่เลยแล้วกันโอ้โห scatter ไปไหนวะเนี่ย หมาสองตัวนี่ไงมันมาตอนนี้ โอ้โหกำลังจะบ่นอยู่เลยมาสองตัวแล้วไม่ให้อะไรเลยนี่เหรอ scatter บ้าบอ วันนี้ก็คือกะแบบเต็มอะ ใส่สุดตีนนะสำหรับเกมนี้ ฮาวายเอียนฮาวายเอียนฮาวายใจคือมาล้างแค้นมันด้วยแหละ <laughs> เออ เกมนี้ก็โดนไปเหมือนกันนะเพื่อนนะ โดนไปเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรได้บวกเพิ่มมาอีกห้าหมุนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมสี่หมุนเออจำผิด คิดว่าห้าหมุน อืมสวยอยู่ไปต่อ อืมชอบ bet หนักเลยไหม ชอบ bet หนักใช่ไหม bet น้อยไม่มาเนี่ย bet หนักนะมาดีนักนะ bet หนักนี่มาดีนักนะ ไปต่อ ไป ลูกเจี๊ยบได้มาเถอะ อะไรมาก็ได้อย่าหมุนฟรีอย่างเดียวพอหมุนฟรีไม่ชอบ หมุนฟรีไม่ชอบ เอ้เฮ้ หมุนฟรีไม่ชอบ โอ้โหฟรีหลายดอกอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆรู้เรื่องเลยได้ฟรีมาสิเออเอาหน่อยบะโด อีกทีเออเอาหน่อยเอาอีกทีนึงอืมรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเต็มจังหวะนี้เต็มไปต่อ อีกห้าหกหมุนไป อีกนิดนึงไป เออเอาหน่อยอีกนิดนึงไปอุ้ยรู้เรื่อง ไปต่อครับ เต็ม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  โถ จะบอกว่าเต็มคาราบึ้มเต็มคาราบัม ว้า ฮึบ ว้า กระรึบ เอาสิเอาสิเอาสิรู้เรื่องครับมือเฮ้ย แม่เสียวไส้ เสียวไส้ scatter จัดมาเต็มเต็มมาสองหมื่นนะเพื่อน สามหมื่นแล้วตอนนี้อุ้ยสามหมื่นสี่ครับ ได้จาก scatter อย่างเดียวเลยนะมาตอนนี้โหเกมนี้นะก็คือต้องจัดอะ ต้องจัดแบบบึ้มๆมาแล้วมันจะมาโหดๆเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะจ้าแล้วเจอกันใหม่จ้า